Garmin Forerunner 645 นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือ จุดยึดสลักสายนาฬิกาหักนะครับ ไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้นะครับ ก็ตรงนี้ ลูกค้าก็ส่งมานะครับ จุดชาร์จก็มีการทรุดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี กระจก hardlead แตกร้าวนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดอะไหล่ ฝาหลังนะครับ ที่เป็นอะไหล่แท้ของ Garmin ที่ทางร้าน Rocklee Bike เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนใหม่เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน Rocklee Bike เราก็ใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ไม่ต้องถามเรื่องว่า ทางร้าน Rocklee Bike ใช้อะไหล่เทียมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางร้าน Rocklee Bike ใช้แต่อะไหล่ Garmin แท้เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน Rocklee Bike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ